ได้อุ้ยไตไตไตตรงนี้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  โอ้ยเป็นก้อนเลยเด้อจ้ะนี่แคมทางอีกเพิ่นมาหาเลยเด้อนี่บ่รู้ว้ายตายตายโอ้ย ปาดได้กินแล้วแม่ได้กินแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า หลังจากได้เก็บเพชรพึ่งได้ ไปเผาหางนิ่มมาแล้วเด้อจ้ะ แม่โทรมามื้อนี้แม่โทรมาเมื่อเช้านี้เลยเด้อจ้ะว่าอยากกินเห็ดปาล์มเพิ่นวะเห็นแม่น้องเจนายเก็บ ดูๆแล้วอยากกินมั่งเพิ่นว่าหาตอนอยู่ใต้คือบ่อยากเนาะบัดเมื่อฮอดนครพนมแล้วคืออยากมาจ้ะเฮาก็เป็นลูกที่ดีตัวมื้อนี้ก็เลยมาหาเห็ดเดี๋ยวเอาไปฟิตไว้ให้แม่เด้อจ้ะ นี่ดึงคุณเนาะ ได้อุ้ยไตไตไตตรงนี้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  โอ้ยเป็นก้อนเลยเด้อจ้ะนี่แคมทางอีกเพิ่นมาหาเลยเด้อนี่บ่รู้ว้ายตายตายโอ้ย ปาดได้กินแล้วแม่ได้กินแล้ว <laughs> นี่เห็นแล้วนี่ <laughs> มาทีแรกใจแป้วเลยเด้อจ้ะนี่มาเห็นกองนี่ละป้าดชื่นใจเลยแม่ได้กินแล้วบัดทีนี้โอ้โหพี่นะ มา เก็บเลยจ้า นึกว่าสิแม่สิบ่ได้กินซะแล้วเดี๋ยว สิฝากไปนำป้าด้วยจ้ะป้าตุนสิกลับอีสาน วันที่สิบเพิ่งสั่งเครื่องเกาะเครื่องแกงพร้อมเด้ สิซื้อไปฝากเพิ่นนำจ้ะ คือสิบ่มาง่ายนะจ้า <laughs> สาตอกอยากเลยจ้ะเครื่องแกงเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิซื้อมือฝากเพิ่น มันโทรมาสั่งเครื่องแกง นี่ ดอกเห็ดทำ โอ้ย บ่มีคนหากับใครเนาะแต่ว่ามีหอยเพิ่นฮื้อเลยเนาะ ต่อเลยไหมตากล้อง <laughs> ตากล้องเราเงียบกิ๊บอยู่นี่ ปาดตีนเพิ่นอยู่ ดิน มีอย่างฝากไปให้แม่ให้มดบัด เพราะว่ามีรถแต่ดิ มีรถสิกลับเลยดิ นี่ตัวนี้ นี่ ออกมาแล้วดิแต่ว่า นี่จ้ะ นครพนมบ่มีเห็ดฟางปาล์มกินเด้ อืม เล็กก็เล็กเอา กองเพิ่นหลายอยู่แต่ไม่รู้ว่าเพิ่นสิหลายเนี่ย เห็ด นี่จ้ะ เบิ่งดูนี่ ไข่น้อยๆนี่แหละแซ่บแม่มักเลยจ้ะ เอ้ยบุ๋มมักกินแบบนี้ ไข่น้อยๆ แกงหย่ำเปาะๆเลย อึ๊บ กินอ้างเพิ่นแล้วเพิ่นก็อยากนำตัว <laughs> นี่ แกงแซ่บแต่เด้อ ซื้อเพิ่นกินกับบ่แซ่บคือ ธรรมชาติแบบนี้เด้อจ้ะ จะก็มีอีกข้างล่าง นี่มีอีก นี่ ดี วัดพี่ข้างบน นี่จ้ะ นั่น กองเดียวนี่ หลายขนาด นี่อีกกัน ได้ปาดเนี่ยบ่ปาดนี่ ปาดปาด ไข่นี่ มาเด้อ ไข่เพิ่น เพิ่นอยู่ในดิน นี่เห็น พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วบุเห็นแน่ เห็นแน่ตากล้องนะ กล้องเห็นอยู่พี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 ่ พี่พี่ พี่ อืม ไข่เพิ่น อืม สีสันเพิ่นก็ก็สิเป็นคือคืนกันกับดินอยู่เด้ หมดแบบอันนี้ไป นี่ ลอดหูลอดตาเพิ่นอยู่เนาะ <laughs> สองดอก ตัดดินเพิ่นออกกันจ้ะ เกินไป เกินไปหัวหน้ามาเจออีกแล้วเด้อจ้า นี่มาพี่เลย มาพี่เลยจ้ะ นี่ ดอกเพิ่น พี่ดอกพี่ มีไหมแถวนี้ ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มี ไข่เป็นขาวจั๊วะ ตัวนี้ นี่ ขาวจั๊วะเลยไปย่างเบิ่งอีกดูแถวนี้มีอีกอยู่บ่ ปาดเผื่อสิเจอปะ ไปไม่รู้เพื่อน รุ่นนี้แกงแซ่บ เฮาบ่เอาเพิ่นเดี๋ยวเฮาจะไปสุยเพิ่นนะจ๊ะเดี๋ยวเพิ่นสิฟอ สองไข่นี่ ตะมุตามิพี่พี่พี่ ตรงพี่ พี่ ที่เดียวเห็นเห็นสองหน่วยนี่แหละ นี่จ้ะกับตรงนี้ อืม จุ่มมีอยู่เด้ซุ่มทางนี้ ทางนี้หลายหลีตัวนี่ ดอกเพิ่น ออกมาทำไมเนี่ย เนี่ย เนี่ย พี่ได้พี่พี่ได้ ดอกเพิ่นนั้น เห็นไหมดำปืออยู่ข้างล่างนี่ นี่ลงเรือหูเรือตาเพิ่น <laughs> มาเก็บลงเรือเพิ่นเก็บตกด้วยจ้ะนี่ เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ไหน ตรงไหน โอ้ ลงเรือก็รวยหน่วยใหญ่แท้ นี่ สองหน่วยตะปุอยู่ตรงนี้ มันมีอีกอยู่บ่ เพิ่นเอาบ่หมด จ้ะ อืม อืมติดหยัง ติดดิน จักดอก อืม ดอกเพิ่น ตัดเพิ่นจักหน่อยจ้ะ นี่ นี่บ่ ไป เลาะมาเติบนึงจ้ะว่าบ่มีสิกลับเลย อยู่ทางกลับพอดีเลย ริมทาง ส่วนมากเฮ็ดสิอยู่ริมทางเด้อ ไผมาก็ย่างเข้าในไผมาก็ย่างเข้าใน บัดแล้วแม่น้องเจ้านายสิย่างแคมทางเอาดอกซะ พอได้อยู่ นี่สามหน่วยเก็บตกข้างทางเด้อจ้ะ ไปบัดนี้ เบิ่งกอง บาด บาดเบิ่งเพิ่นบานโอ้ยบ่มีไผมาส่องเบิ่งเลยแถวนี้ บ่มีไผมายามเลยทางนี้ ไป งั้นเอาเบิ่งใกล้ๆเลย ดอกเพิ่น ปาดกอง หลายมาก ดอกบานเพิ่นบ่เอาด้วยจ้ะ นี่ มาเงียบมา มาเรื่อยๆเลยจ้ะ อืม เฮ็ดอยู่แคมทางคือว่ากันละโอ้ผีมาผีลำ ติดมานำ นะ ฝ่อหน่อยน้อย ฝ่อแล้วจ้ะโอ้ ไปเป็นได้ทาง เป็นจะได้ อืม บ่เคยผิดหวังแท้ กองนี่ได้ตลอดด้วยจ้ะถ้าแม่น้องเจ้านายมาทางนี้โอ้ ทางใต้ กองประจำเลยกองนี้ นี่ ได้ตั้งหลายกองนี่ปาดขาเพิ่นจ้ะ ไข่น้อยๆเพิ่นเป็นฝ่อซ้ำ เป็นฝ่อเลย อ่ะแล้วอีก จักเล็กจักหน่อยจ้ะไปนี่ไป อ้าว แอบอยู่แอบอยู่ เพิ่นแอบอยู่ น่า รีมเลย ไข่น้อยเพื่อน เก็บเก็บเล็กเอาเลยจ้ะ เก็บแบบนี้แม่จังม้วนมือ นี่ เก็บกันคักแน่ ตัดแต่งขาเพิ่นจักน้อย ก็ไปเลาะต่อจ้า เก็บรัวๆสิได้เต็มตะกร้าอยู่บ่เนาะ โอ้ เลาะไปเรื่อยๆนี่แหละ เอาให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้เยอะๆที่สุดไปเลาะไปต่อ มาดอกเลย ดอกมักไง ปาดดินก่อน ไม่เด็ด เอา เข้ามือ นี่ดอกนี่ แถมแถม แถมแถมดอกบานบ่เอาด้วยจ้ะ บาด ชุบลุบมานี่ ดอกเพื่อน นี่ ดอกนี้บ่คัก นี่ นี่จ้ะ หมดแล้วบ่ อีกก่อนนะ มาเก็บอีกจ้ะ โอ้ หลายขนาด ถ่ายเน่บ่ถ่ายเน่สิเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะตอนนี้ มาพี่ มาพี่จ้ะ บ่มีไผมาหาเนาะบนบนทางนี้ บานเต็มเนาะ เก็บกันมันมือไปเลยจ้ะ นี่ กองนี่ ไป เกือบเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะนี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเสยมีแต่ไข่พอดีแซ่บเลยเดี๋ยวสิเอาไปลวกแช่ช่องฟิตไว้ให้แม่ด้วยจ้ะ ฝากป้ากลับเนาะวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดแม่ก็ได้กินแล้วจ้ะนี่เอาละจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเก็บเห็ดไปฝากแม่ <laughs>